เรื่องเนี้ย
สบายดีพี่น้อง
ปลาน้อยเอ้ย
สบายดี FC สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน สบายดียามบ่ายๆ พี่น้องเนาะ
เอ้ย ไปเอามาขาย เอ้ย มา
สีนี่เด้อละบ่าว
เอาอีกสอง
พ้อกันกับช่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวพาทานปูชิ้นลูก ทานปูชิ้น
ทานน้ำปูชิ้นลูกหล่ะ
ทำเกลือหมู
เฮ้ย เต้นอย่างคุณนะ เฮ้ย ทางหลัง
เฮ้ย
บ้านที่เคียน่ะ บ่แม่นบ้านปังเด้อ มาเกลือหมูนะ
เทลง เทกินเลยเด้
เอามาเบิดนะเฮ้ย มาเฮาไอ้นอนน้ำเจ้านะ เฮ้ย มาเมื่อกี้นี่ เออ
แม่มาจับมาให้แม่เจ้าหน่อยลูก นิดหน่อย นิด
เนี่ยน้ำยำน้ำปูชิ้นน่ะ สองห่อเลย
มาข้าวโพดด้วย
ก็ให้แค่แกให้สิกิน เฮ้ย มาลูก
สบายดี
มันข้าวโพดอาทิตย์
แม่น
จะละลายเรื่อยเด้อ ให้แม่มันนี่เอาไปกินน้ำหมูดีแห้ง กินเบิดทุกคน ไปไหนมาสามถุง
ดำ
กินเบิด
อ้าว เหียน้ำสนั่นบันพื้น
โทษอันนี้นะ ไม่ได้เฮ็ดหยังแต่ละมื้อแต่ละวันนะ
มีแต่กินบ่
เต้นจะพามาดูๆ อยู่เฮ้ย
ลงหอยนั่งลงมา
เข้ามาป้า เข้ามา
ให้มันถอยหลังมานี่เด้อ มึงดูหัวหอยนี่
หัวหอยต้นเอาใส่กระซ้ามา เห็นมานั่ง
ตำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
ไปซื้ออีหยัง
บ่ บ่ มานั่งพี่ลูก
หยุด
แซ่บน้ำกัน ผู้สุคนเด้อพี่น้องเอ้ย
หยุด
สิไปหามี
ไอ้มี่ยังเอาไปทางคนในลูกให้น้องไปหาใกล้ๆ เออ
ไป เข้าไปหาน้องเอื้อยบัดนี้
นั่งลงลูก
เข้าไปครับ
เอาไอ้นอนที่ได้แหละ
จักหวานยังเด็ก
นั่งลงลูกหลาน บักหลานกินมากระโพด
นั่งนี่แหละลูก นั่งนี่แหละ
ข้าวปุ้นแห้งครับแคท
กินนี่นะ
เส้นเลยน้อยคือเส้นหมี่
อย่าไปไกล
เอฟมาจากเรื่อง
ไกลๆ กันยังมา
เอฟมาแต่เวียงจันทน์พุ้นนะฮะ
คุณเอฟมาอีกแล้ว
แม่น
โอ้ย
บ่ธรรมดาได้ ข้าวปุ้นก็ได้มาแต่เวียงพุ้นได้เนี่ย
สบายดี ที่คุณต้องเอาเวียงมาสู
ข้าวปุ้นแห้งนะบ่
แม่น
แค่ล่าสุด
คือว่ามี
ก็จังว่าชาวบ้านเท่านั้นตีกันบ่นั่น
กูจะลองฟังกูลืมแล้ว
คือบอกว่าไอ้หาพังแน่เออนอน
ที่แล้วก่อน
ที่แล้วเนาะ
ก่อน
อ้าว พี่น้องเอ้ย ได้จะว่ามีตีกันบาดนี่ ล่าสุดพี่น้องเอ้ย มีมวย
บ่เอา บ่เอาดอกลูก กินโลด กินโลด ถูไปหาไอ้แดงไงนะลูก
ไอ้นินอันนี้ ไอ้ปลานิน
ใส่กันเลยบาด
ไอ้ปลานิน สบายดีพี่น้อง
เด้อ
เบิดยังมาอะไรน่ะ
แซ่บปะ แซ่บปะ เฮ้ย ไอ้ดำไปใช่มื้อนี้นะ
ตั้งทำไฟก่อน
ไปกินเลย ยุบก่อนแล้ว
หมอจะมือยุบ น่ะ มือยุบเลย
หมอเป็นโบราณ
เฮ้ย หมอเนี่ยก็สิยุบคือกันนะคะเนี่ย
ว่ามันเรื่อยๆ เนาะ
เอ้ย โมทนาเด้อ
มารับข่าวดีบอกมัน
มารับข่าวดี
<laughs> ลุกทั้งหงายเลย
ลุกทั้งหงาย
พอแล้ว อ้ายสิเผ็ด บักหล่ากินแล้ว
เออ
โอเคยังอีกเฮ้ย
ลุกทั้งหงายเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว พี่น้องเอ้ย
หนาวมึง แทนมึงขนาดถิ่ม
เออ กันสิเอาใส่จานไปถิ่มเนาะ
ถิ่มน้อยไก่บ่จักไก่เลย ตัด ตัด ตัด
เอาบ่วงจับจิ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ไป
แนวนี้มันให้
ตัวเดียวกัน
ตากูนี่บ่
พูดมาทางมาเส้นลูก
เออ ทำไก่สิญาติกันบัดนี้
สีเหลือง มันมีหน่อยสีเหลืองอะ
สีเหลือง
แม่บักขอดก็ไปกินตั้งแต่บ้านนาหัวคาม ปานนี้ยังบ่ได้เมือฮอดเฮือน
อ้าว แนวนั้นบ่ปะ
พอ พอแล้ว
เฮ้ย ตัวไปกินยายังเฮ้ย
ไอ้กินบ่หมดแล้ว กินบ่เจ้านะ
เมือเฮือนแล้ว
กินโลด กินโลด
เฮือนล่ะ
เออ
มาผักบุ้งเป็น
เออ อ้ายบ่เอาเลย อ้ายบ่เอาเลย
มาใหม่บ่ได้
เออ ขยายจะเฮ็ด เฮ็ด กินโลด กินโลดหมดละ
มาใหม่ได้นี่ ปืนเต้นก็มาอีกเฮ้ย
หัวมีแนวกินนะนี่เนาะป้าเนาะ โอ้ย ป้าว่าสิมาอยู่มื้อ
มา มาเด้อ บ่แม่นสิมากิน
กูจะลองมาขาย
กูจะหล่อเว้ย
กูจะหล่อมาขายให้เอ้ย ขายให้เองแล้วกับกินนำเองพร้อม เห็นบ่อีโพสีน่ะ มันกูจิหล่อแล้วมันก็มากินข้าวปุ้นนำเอง มันขายจิหล่อแล้ว
ตัว 2 บาทเลย
ตัว 2 บาทผู้ใดเพิ่นว่า
ตัว 5 บาทก็หายแล้วนะ ถ้าจะสิทนได้นะ
โอ้ย เพื่อสิหาได้เฮ้ย จิหล่อนะเฮ้ย หมอเบิ่ง หมอเบิ่ง หมอเบิ่ง
มันหลับมันคือคุดเก่งนะบ่
หมอเบิ่งไอ้นี่บ่
มื้อนั้นเขาได้ 300
บ่ต้องให้ยาดอก กินโลด กินโลด มัน
กินโลด กินโลด มื้อบุญแจกเพิ่นนะจ้า
มันอิ่ม
ไป
อิ่มแล้วไปไว้
หลับ
เดี๋ยว 300 โต
กิโล 500 กว่าโต มันเอามาให้อัน
เฮ้ย ยาอีกแล้วมันมีเพื่อน เพื่อน ไม่เดินผู้ซี่น่ะ
ขี้น้ำบ่
นี่สิ
น้านั่นซื้อฝากไปให้เขาแพ็คน้ำบ่ได้ว่ากินดูดอก
แต่เก่านั้น แถวคะน้านะปะ
สูอ้าว แม่นยังบ่ได้สู
มาเด้อลอย
มามา
ตำข้าวปุ้น
มารับข่าวดีได้ข้าวปุ้น
คิดเดียวอะไรอยู่ซั่นพี่น้อง
สลองบ่ เขาสิสลองแล้วไป
อันยังลูก
แซ่บบ่ล่ะ
เออ นั่งลงลูก นั่งลง
นั่งลงเด้อ
เฮ้ย ท่านบีบให้แน่
บ่ได้แก่บ่ลอยน้ำเจ้า
ให้เลี้ยงข้าวปุ้นบ่
อ่อนอยู่
ไก่น้อยเอ้ย
เลี้ยงเองบ่ เอฟมาบ่
<laughs>
เลี้ยงเองอ้ายเอฟมา
คือจังสิมีหมูหันเกิดขึ้นซะบ่
หมูหันอยู่ไสบ่เหรอ
มื้อได้เฮ้ย กินหมูหันนะเฮ้ย โอ้โห บ่เคยเห็น
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ยายรวยกับลูกสาว เมากอย ขึ้นจนได้ไปโรงหมอ
คันม่านซะบ่
เอาบักหลาเด้ซะ
เหยียบบ่จืดได้หั่นเนาะ
เอามาคนให้เขา
บ่ซื้อตลาดบ่
หากได้ยินผู้ใดก็ว่าเมาอยู่เรื่อยๆได้ก่อยนี่นะระวังนี่เด้อ กินก็ได้
ซื้อออนไลน์เฮ้ย เอฟ
คอยบ้านน้ำพองมาขาย
มื้อนั้น ทางบ่มักกินกอย
ดีอยู่เนาะ หากได้ยินอยู่เรื่อยๆได้ อันว่าเมาก่อยนี่นะ ได้ยินข่าวอยู่เรื่อยๆได้
ม้อยน่ะก็สิบ่กิน
ดอนน้องอีพ่อนี่เด้ หัวกอยคือหลายโพด
ใช่
เนี่ย
บ่
สายสิมาขุดเอาละเนาะ
แม่น้องดำ แม่น้องดำสิหาเอาไปพานขายเลยพี่น้องเอ้ย
ข่อยมาเบิ่งที่แล้วเห็นเครือเดียว
เราแห่งมาหลอก
เรามาเช็คเบิ่งแล้วคะแนนนี่นะ บ่ตัวเราก็ใหญ่
ตัวเราบ่ได้
ตัวเดียวกูจะไปขุดไปซะเฮ้ย
มานี่ลูก
เครือเดียวก็เป็นบ่จงไว้ซ้ำวะนะ
ตัวเดียวก็เอาไปซัก
เอาไปแล้วพี่น้องเอ้ย
เครือเดียวก็ไปฟังแม่คันน้อง
เออ
เจ้าของไปเมียดมากินของอ้าย
ตอนนี้ ตอนนี้ก็พวก
กินน้ำ
กินน้ำกัน กินน้ำกัน
อ้ายกินน้ำ
อันดอนหน้าพ่อใหญ่ตานี่
นั่งลงมาสองคนนะ
นั่งมาสอง เออ หยับมาแหละ
ตอนนี้ว่าประคุณมันนี่เพิ่มมากว่า
โอ้ย
มันบ่มีบ่สแคทปีนี้นะ แต่เก่าสแคทไปเอาเลย
นี่ สิไปหยวกอีหล่ายัง
เออ เขาอันนั้นแหละ เขายังหมอนี่เข่งเซียน
ยังเฮ้ยยัง
เขาอันก้นมันแล้วนะกระปุกมันแล้ว
น้ำมันมันมีนะ
ก็บ่กลน
บ่ได้เกี่ยวเฮ้ยนี่
ดอนหน้าพ่อใหญ่ตา
มันมีแต่เกลือน้อยๆ บ่แม่นเลยนะนี่นะ
จักบ่ขุดบ่เคยแต่หัวห
ยังของมือจับยังของมันจับคุณบ่
นางมันยังบ่ทันได้แซ่บคันบ่นะ น้ำบ่ทันได้เบิด
เบิดผลบ่ เด็กสิแซ่บเนี่ย
หรือว่าเดือน 11 เลย
กินให้เบิดเด้อไอ้นินเด้อ แซ่บบ่ข้าวโพดนะ
อันยังลูกบายบ่า
แซ่บอยู่บ่
มือจับยังบ่มาจับกูนี่บ่
นั่งลงลูก
อ้ายก็นำไปพุ่น
เอาลงจะหันจะ
โอ้ยมาพุ่น
ฮะ จุละสี่บ่ปะ
นี่
จุละสี่มื้อพุ่น
จุละแปดคน
เอานี่บัวเอาให้นี่
จักหน่วยบ่เนี่ย
น้ำสวย
สี่จุ จุละแปดครอบครัว
มา มาพ่อมา
ไป ไป อย่ามาดราม่านะนี่
น้ำถ้วยน้ำนอก ห้องนอกเขาถ้วยมามาไป
แม่ลงมือคำหนึ่งให้พี่บ้าน
เอามากระโพดมาคอยแล้ว ปูทางหลังมาเต้นนะ ปูทางหลังมาเต้น บอกแม่ก่อนนะ น้ำหมักนึงเด้อ
เบิดสองห่อเลย เออ ประมาณ
มีจักจุบัด
สี่จุ สี่แปด 32 แสดงว่ามี 32 ครอบครัว
สวยงามเลย มันกระโพดหน่อย ร้อย ปั้นเขียวบักไก่เนาะร้อย
คือเราใกล้ไปก็มาคือบ่ปากว่ามันเหนียวโพด
ไปมีมาโพด
แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
ว่า
ปลาซ่า
น้ำที่ซื้อมาเต็มหม้อ เอาไปถิ่มยัง มึงให้กิน
มึงไปกินมึงเลยว่า มืองามเขาอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถิ่มเนาะ มึงเอาบ่
เฮาเอาเมือประมาณ 10 หมาก ก็ยังอยู่ครึ่งหม้อคือเก่า มันเต็มหม้อ
ถิ่มไปถิ่มโพดมันหวานพุ
บ่แซ่บเว้ย มันของหวานนะ แซ่บอยู่
นั่งลง นั่งลง
จากเด้อบ่ได้กินข้าวโพดหวานนะ
เอาเมือน่ะ
ใช่ ตัวห่อพระอุ้มมือเลยนะ เฮาบ่ได้กินค่ะ
โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ พี่น้องไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ
เอาลูกหลานเศร้า
พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สบายดี